บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายสรอรรถ ทับสาร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมขทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเขวิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุปนะคหะเนเคหาวทุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัตนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะมา โสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิคาอาทิกาคาถา มหาการุณิโก นาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติก ปีระวาตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติกปีระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจายันนูนมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะภรวาปริโสสมัจจิตังวาปหังปสาเลยยปสาลิตังวาปหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตระภิกขโวสมาทังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารติวเนตานิกเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหตมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจขุมตาสุทัตตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสนิปติตาโหติภตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคันตาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพพิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิอิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภควาเอตทโวจา สิโลกมนุสกัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตากิริขปลังปหิตตาสมาหิตาวุถุสีหาวสลีนาโลมหังสาพิสัมมุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสานมนาวิลา ปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัฏเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานทัสนังอเปเกสตามัตถุงสหัสสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัตสุงอเปเกนันตมัตถุงทิสาสภาปุตตาอาหุงตัญจสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสถา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานันตภิกโวเยโวหังอิติสามิกิลาหิอนุปุปโสตตาสหัสสาวยขาภูมากาปีรวัตวา อิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังจัสสหสาเหมวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิลาติสหสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสะสหสายขานานาตวันนิโน อิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมิโลราชไขโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตาสหสังยขานังวยิรุปาสติ กุมพิโลราชาไข่โกโสภาคาสมิติงวนังปุริปัญจทิสังราชาทตระโสปัสสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตยุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุโนตปสาสติกุมันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอุตารัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังตตะละโททักขิเนนวิรุณโกปัจฉิเมนวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังยตโรเตมหาราชาสมันตาตตุโรทิสาทตาละมานาอาสังสุวะเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวันจานิกาสถามายากุเทตุเวเทตุวิภูจวิภูโตสห จันทโนกามเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจัปปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตริจิตาเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมรูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูนาวสานาคาเวสาลาสหตาจกา กัมมลสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยมุนาทตลถาจะอาคูนาคายสะสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชชปตาติตลาสุปนาอิติเตสนามังอภยาตตานาคาราชานมาสิสุปันนโตเกมะมะกาสิพุโทสันนหาหิวาจาหิอุปาทวหายันตา นาคาสุปนาสรณมกังสุภุทังชิตาวิชระหเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยัสสะสิโนกาลกัญชามหาวิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาลาโทนมุจีสหสตันจะปริปุตานัง สเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจาเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโมจยสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสาสิโนทัสเสเตทัตถากายาสเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสารีจัก อสุมาจทุเวยมาจันทสูมนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสูมนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานาขตานิปุรขิตวาอาคูมันทวราหกาวะสูนังวสโวเสโตสโกปาคาปุรินโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิติมันโตยุติมันโตวนะวันโตยัสสาสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลมะขิสิขาลิวะอลิสกาจโรชาจะอุมมาปุภานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอสุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยัสสาสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมากิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสาสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะขยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักนาสทามตาหารคชามิสกาตยสาสิโนทนยังอาคาปชิโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาตยสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติวนังสเถเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันุเยนะอคันฉุงเยจันเยสติสาสหปวุฒาชาติมขีลังโอคาตินนมนาสวังทะเขโมคาตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติสติอุปปันโน ชุติมันโตพิสมากายโยยสาสิโสทะเสทะอิสลาอาคูปเจกวสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเค มาละเสนาภิกามิปัสสะกานาสามันทิยังเอถะคณาถาพันธถาลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปฏิวาเลถามาโวมุจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกนาเสนังอเปสยิ ปานินาตระมหัจจาสลังกตวานเพระวังยะถาปวุสโกเมโคชนะยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุสาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจาสัพพังอภิญญายะ วะวัคขิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปมะกะลุงสุตวาพุทธสัสสาสนังวีตราเคหิปะกมุงเนสังโลมปิอิทยุงสเพวิชิตสังขามาพยาติตายสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนาตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานาลายปรเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจาจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมชัยยปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุตติอุตทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคี ชัยยะชัยยะสิงกีสุธาทานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลขันโทชัยยะชัยยะคันชคนนตุลงสุกลภูชงสีหพยคทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนาลีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกลาศลัญญาภวะเขชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะลักเสสุรภุชเตชาชัยยะชัยยะพัมเมธคณาชัยยะชัยยะ ราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุระโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโค วิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวตนะเตยโยจะกุเวโลวรุโนปิจะอคีวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทตละทะโก อัฏฐารสะมหาเทวาสีทิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยลาโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิโหนภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมา ลาสัจจปาปิมโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมติตาชัยยตถาพัมมคณามเหสิโนชโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปลาชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิบันเทปโมทิตาชัยยตถาสพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาพพุทธานังอาคปะโตปโมสติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุติตังสุขโนสุมโหโต จะสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเนเตอัตลธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทาสหสเพหิยาติพิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตา ทีขายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลาขันตุสัพพสัตตานังลาขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังนิวา สัพเพปุเรนตุมโนรถายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัตวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยะถาอรหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหรติเชตวันเนอนากัปปินทกัสสะอาลาเมตตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพะทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคเตเทเสติปัญญเปติปาตเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคเตเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคเตเทเสติปัญญเปติปาทเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถา อาตีตังนานวาขเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังขิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเจวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใคร จะรู้ความตายแม้นพรุ่งนี้นะหิโนสังขลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวปเตกะละโตติสันโตอติคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แม้นเพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากมันเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอะทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อะเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจะนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงกะลางอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสตามะลันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมะลิสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสเพหิกเตพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิกตาทีขายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรนเตตวิหารมันทะเล เถราจะมชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาตเตสานิกมาติอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชฌาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยังทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัตตลาจะปุกลาสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายะจาหิตายะจา อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวจจันโตกาเลเทโวปวัสสตุ พุทธิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาอัตละชังนิจังลักขันติปุตกังเอวังธเมนะราชโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาตนิทุกขาภยปัตตาตนิพยาโสกปัตตาตนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังรัทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาสุโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสสีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสสีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสสีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะระคังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะระคังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะ ระคังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะระคังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะระคังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตา ปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะระคังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันต เตเชนะระคังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะระคังวันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ